ทุกคนเคยปลูกต้นไม้ไหมครับ ถ้าทุกคนเคยปลูกทุกคนคงรู้ว่าถ้าเรามีเมล็ดหนึ่งร้อยเมล็ดเนี่ย มันไม่ได้มีอัตราการงอกหรือว่าแบบมันไม่ได้หมายความว่ามันจะงอกทั้งร้อยเมล็ดใช่ไหม ทุกคนเคยปลูกแล้วมันก็งอกแต่งอกไม่หมดหรือเปล่า แล้วรู้ไหมว่าทำยังไง มันมีวิธีที่ทำให้เราได้ปลูกแล้วมันแบบเจริญเติบโตหรืองอกมากขึ้น สมมุติว่าเราปลูกครั้งแรกมันงอกเพียงห้าสิบ แต่ถ้าเรารู้จักการคัดเลือกเมล็ดหรือการเตรียมเมล็ดเนี่ย มันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการงอกของเมล็ดที่เราจะปลูกได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าทุกคนอยากจะปลูกเมล็ดเนี่ย หรือเพาะเมล็ดให้มันได้ประสิทธิผลหรือประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเนี่ย ทุกคนต้องรู้จักขั้นตอนการเตรียมเมล็ด ซึ่งขั้นตอนการเตรียมเมล็ดเนี่ยเป็นขั้นตอนสำคัญในการปลูกพืชให้ได้ผลดี ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นหลายวิธีนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชแล้วก็สภาพแวดล้อม โดยแนวทางการเตรียมเมล็ดก่อนปลูกเนี่ยก็จะมีหลากหลายอย่างด้วยกัน อย่างอื่นเลยเราจะมาเริ่มกันที่อย่างแรกกันนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องรู้จักการคัดเลือกเมล็ดครับ การคัดเลือกเมล็ดเนี่ยมันจะเป็นการเอ่อมันจะช่วยให้เรารู้ว่าเมล็ดไหนที่มันพร้อมที่จะเพาะปลูกหรือเมล็ดไหนที่มันเสียไปแล้วไม่สามารถนำมาเพาะได้ โดยการคัดเลือกเมล็ดเนี่ยเราควรเลือกเมล็ดที่สมบูรณ์ไม่มีรอยแทะรอยแทะรอยแกะหรือว่ารอยเชื้อราหรือว่ามันอาจบางเมล็ดเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อราขึ้นแล้ว โดยวิธีการคัดแยกง่ายๆเลยที่ทุกคนสามารถแยกได้เนี่ยก็คือนำเมล็ดนะครับที่เรามีสมมุติเรามีหนึ่ง สิบเมล็ดเนี่ยเราก็เอาไปแช่น้ำใช่ไหมถ้าเมล็ดไหนที่มันจมน้ำมันแปลว่าเมล็ดนั้นน่ะยังดี แต่ถ้าเมล็ดไหนที่ลอยขึ้นมาแล้วเนี่ยแสดงว่ามันแบบมันเบาแล้วเนื้อข้างในตายหมดแล้วเมล็ดนั้นไม่พร้อมที่จะนำมาเพาะนะครับ สอง เราต้องรู้จักการกระตุ้นเมล็ดครับ การกระตุ้นเมล็ดเนี่ยมันจะเป็นการที่จะทำให้เมล็ดเนี่ยมันงอกได้มากขึ้น เพราะเมล็ดบางชนิดเนี่ยต้องผ่านกระบวนการกระตุ้นให้มันงอกได้ดีขึ้นนะครับ โดยการกระตุ้นเมล็ดเนี่ยมีอยู่หลายอย่างด้วยกันเลยนะครับ หนึ่ง การนำเมล็ดเนี่ยไปแช่น้ำอุ่น จะใช้กับเมล็ดพวกที่มีเปลือกแข็งอย่างเช่นมะขามหรือว่ากาแฟ สอง แช่สารเร่งรากครับ เราสามารถนำเมล็ดเนี่ยเข้าไปแช่ในสารเร่งรากได้ ตัวอย่างเช่นสาร จี เอ สาม ครับ สาร จี เอ สาม เนี่ยสามารถมีความสามารถในการช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเมล็ดนะครับ ซึ่งมันจะไปทำให้การงอกของรากเนี่ยมันเร็วขึ้นนั่นเอง สาม การขัดเปลือกเมล็ดนะครับ ก็คือการที่เราจะนำกระดาษทรายหยาบหรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นการขลิบเล็กๆก็ได้ เพื่อให้เปลือกมันบางลง แล้วก็เมล็ดเนี่ยมันจะได้งอกได้ง่ายขึ้น โดยเราจะใช้กับเมล็ดที่มีเปลือกหนานะครับ อย่างเช่นเมล็ดคูนหรือว่าคาเซียฟิทูล่าหรือว่าต้นอินทผลัมนะครับ เมล็ดอินทผลัม ให้เราขัดมันขัดมันทีละเล็กจนมันบางลง พอมันบางลงแล้วเนี่ยเปลือกมันก็จะบาง เอ็ม บริโอ ที่มันจะงอกขึ้นมาเป็นรากจากภายในเนี่ย มันก็จะงอกออกมาได้ง่ายขึ้นครับ สี่ หากเป็นเมล็ดที่มันเจริญเติบโตในฤดูหนาวหรือภูมิภาคที่มีอากาศหนาวเนี่ยนะครับ เราจะทำการแบบว่า ทดลองเอ็มจำลองฤดูหนาวครับ โดยเราจะจำลองโดยการนำเมล็ดเนี่ยเข้าไปแช่ไว้ในน้ำที่มีอุณหภูมิสูง เอ้ย อุณหภูมิต่ำสักสี่องศาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเราจะนำเมล็ดเนี่ยไปแช่ไว้ใน ตู้เก็บที่มีอุณหภูมิประมาณสี่องศา ต่ำ ต่ำกว่าสี่องศาลงไปนะครับ เพื่อให้เมล็ดเนี่ยมันรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีอุณหภูมิที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของฉันก่อนนำมาปลูกจริงนะครับ เพื่อให้เมล็ดเนี่ยมันรู้สึกว่าเอออุณหภูมิมันเหมาะสมแล้วที่มันจะเจริญเติบโตครับ โดยการจำลองสภาพแวดล้อมเนี่ย เอ่อ เราอาจจะจำลองไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน สาม เดือนก่อนนำมาปลูกครับ สาม การแช่น้ำหรือว่าการบ่มเมล็ดครับ ในเมล็ดพืชบางชนิดนะคะ เป็นเมล็ดที่ต้องการความชื้นสูงในการเจริญเติบโต อย่างเช่นข้าวหรือถั่ว เราจึงจำเป็นต้องนำเข้ามาในนำมันมาแช่น้ำก่อนที่จะนำมาปลูกนะครับ ตัวอย่างเช่นข้าวเนี่ย เราอาจจะอ่าอย่างถ้าหากบางคนเนี่ยหรือว่าผมเองเนี่ยเลี้ยงแมวใช่ไหมครับ แมวของเราเนี่ยมันชอบกินอ่าต้นอ่อนข้าวสาลี โดยถ้าเกิดเรานำไปปลูกเลยเนี่ยจะยากต่อการเจริญเติบโตใช่ไหมครับ แต่เราเนี่ย สามารถนำเมล็ดข้าวสาลีที่เราจะนำไปปลูกเนี่ยไปแช่ไว้ในน้ำก่อนหนึ่งคืน หรือว่าเฉลี่ยเฉลี่ยโดยปกติก็จะแช่กันประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง ก่อนที่จะนำมาเพาะปลูก มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการงอกได้ครับ การบ่มเมล็ดหรือว่า damping in clamp shoe นะครับ ก็คือเราจะนำวัสดุที่สามารถเก็บความชื้นได้อย่างเช่นผ้าทิชชู่หรือว่าสำลีนะครับ ที่เราสามารถหาได้ง่ายๆเนี่ยมาทำให้มันมีความชื้นอย่างเช่นการพรมน้ำหรือว่าการเทน้ำลงไป แล้วก็นำมาห่อเมล็ดไว้ เพื่อให้มันมีความชื้นคงอยู่อยู่ใกล้ๆเมล็ดนะครับทำให้เมล็ดเนี่ยงอกง่ายขึ้นนั่นเอง โดยเราจะทำการห่อไว้ก่อนที่จะนำไปปลูกนั่นเองครับ สี่ การใช้สารป้องกันเชื้อราหรือศัตรูพืชนะครับ โดยเราสามารถนำสารป้องกันเชื้อราพวกนี้เนี่ยมาช่วยได้นะครับ เพราะว่า เมล็ดบางชนิดนะครับ หรือว่าเมล็ดส่วนใหญ่เลยเนี่ย ถ้าหากเราเก็บไว้นานเกินไปเนี่ย มันอาจจะถูกโจมตีโดยเชื้อราได้นะครับ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีการนำสารป้องกันเชื้อราเนี่ยมาแช่เมล็ด เพื่อให้เมล็ดเนี่ยมันจะได้ไม่ถูกการโจมตีจากเชื้อรานั่นเอง ตัวอย่างเช่นไตรโคเดอร์มานะครับ หรือว่าสารป้องกันเชื้อราเนี่ย เรานำมาเอาเมล็ดเข้าไปแช่ไว้ก่อนที่เราจะนำไปปลูก ห้า การหว่านเมล็ดหรือการเพาะในต้นกล้า เมล็ดบางชนิดสามารถหว่านลงดินได้โดยตรง เช่นข้าวหรือฟักทอง ส่วนพืชที่ต้องการได้รับการดูแลอย่างมากนะครับ อย่างเช่นมะเขือเทศหรือพริกเนี่ย เราควรนำมาเพาะในแปลงเพาะปลูกหรือว่าถาดเพาะปลูกก่อนนำปลูกลงก่อนนำไปปลูกจริงในดินครับ โดยวิธีทั้งหมดที่พูดไปก็เป็นวิธีที่ง่ายดายใช่ไหมครับ และยังช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพของการงอกด้วยเช่นกัน หากทุกท่านลองทำเนี่ย ผมรับรองได้เลยว่าเมล็ดของทุกท่านจะเจริญเติบโตหรือว่ามีประสิทธิภาพในการงอกที่เพิ่มขึ้นครับ